Do you like his music?
No.
อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟ BKZ นะครับ นี่ อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วย นี่เขาเดินมาดูเลย นี่ตรงนี้ก็แจกของแจกตลอดเวลาครับ อันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ไว้แลกของ เอ้ยไม่ได้แลกของนี่ มาเอาของได้ อ้อย อันนี้ที่ขายยา นี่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 ขายยา ขายยา ไม่ใช่ขายยานะ ขายยา นี่แล้วก็ อันนี้มาโปรมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ นี่ อันนี้ก็ซ่อมของ เดี๋ยวผมซ่อมให้ดู กดคลิกขวา แล้วมันก็จะซ่อมให้แต่เสียเงินนะ นี่ พับของ อืม นี่ครับ ที่ซ่อมของพับของ นี่ของทู ไปดูของทู นี่ Nether Star แค่สิบอัน แต่นี้สิบบาท อันนี้ห้าอัน ก็ห้าสิบได้อันนี้มา อันนี้แค่หนึ่งร้อยมันจะได้ของ ถ้าจะเล่นก็เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เอา ไอ พี กับกลุ่มใน Facebook แล้วก็เพจใน Facebook นะครับ เอาไว้ใต้ description ให้ โอเค อันนี้ใช้ช็อป งั้นเรามาดูที่แรกของ เอ็น พี ซี ที่หนึ่ง อันนี้ไข่มังกรกับผงหมูแดง อันนี้เอาอ้อยที่แรกจากตรงนั้นอะเอามาก่อน จากนั้นเอามาแลกไข่มังกร แล้วก็แลกมรกตบล็อกมรกต แล้วก็แลกของต่างๆนานา ของคนโหด นี่ครับ โปรโมชั่น เก็บของมาแลกสัตว์เลี้ยงได้ อันนี้ก็เหมือนกันแลกของ อันนี้ของที่หายากแลกของนี่ นี่ก็แลกเหมือนกัน ไปงั้นไปดูที่ขายของ นี่ครับตรงนี้ นี่ ขายสัตว์ต่างๆนานา ไข่สัตว์ เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ คนเล่นอาจจะน้อย ต้องมาเล่นกันด้วยนะ อันนี้ก็ Protect นี่ช่วงนี้ช่วงราคาลด มีมาซื้อด้วย นี่ดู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 ช่วงราคาลดเลยเนี่ย แต่ผมมีเงินผมจะซื้ออยู่ แต่มันแพงเหลือเกิน ผมมีหมื่นห้าเอง ไปงั้นไปดูช็อปนะครับ กิจกรรมเซิร์ฟนี้ก็มี มีทุกวัน ถ้าวันไหน แอดมินไม่อยู่ก็ไม่มีนะครับ อันนี้รับของ รับซื้อ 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 ข้างบน ข้างบนขาย เดี๋ยวผมซื้อให้ดูอย่างหนึ่ง ซื้อ ซื้ออะไรดี ซื้อนี่ไหม นี่เห็นไหมซื้อได้ เอาของมาขายไปดิ เอาเฮ้ยเอา อันนี้คลิกซ้ายนะ ข้างบนคลิกขวา ไปดู ไอ้นี่แล้วกัน อืม นี่ครับ dungeon ตีบอส เซิร์ฟนี้ก็มีตีบอสนะครับ เนี่ย เข้ามาตีบอสตีบอสได้ อย่างตรงเนี้ย เข้ามาได้นะ อืม นี้ก็ free zone นี่ มาแถวนี้ ไปสร้างบ้านได้เลย เซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ช่วยมาเข้ามาเล่นด้วย ที่ที่ผมบอกพรุ่งนี้ทุกวัน เวลาหนึ่งทุ่ม แถวนี้เขาไม่มีเสียงนะมันมืด โอเค ไปดูกันต่อนะครับ ไปดูที่ มินิเกมก็มีครับ มินิเกมก็มีให้เล่น มีเกม Survival เอ่อ ก็ มี พี ซี นี่ ตีตีตีให้หมดตีให้หมดโอเค ยังไม่มีคนเล่นครับเซิร์ฟเปิดใหม่ งั้นเราไปดู เอ่อ ไปดูนั่นไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้ อืม ตรงนี้ นี่ guild war ครับ เอาไว้ war ตีกัน นี่ แต่ค่าธรรมเนียมต้องสามแสน จะอยู่ guild war เดียวกัน ก็ได้ต้องมาอ่านเองนะครับ นี่ แล้วก็ร้านขายอาหาร เดี๋ยวผมซื้อให้ดูอันหนึ่ง อันไหนดี นี่ได้ด้วย ขาคืนก็ได้นะครับ โดด นี่เห็นไหม แต่ขาคูณขาคูณ แต่ ถ้าว่างก็เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับเซิร์ฟเปิดใหม่ คนเล่นยังน้อยอยู่ ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ งั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย